อืม ครับสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป๊าป๊าสตอรี่นะครับแล้วก็ช่องป๊าป๊า มาแล้วนะครับแล้วก็ช่อง ก็ป๊าป๊าไงนะครับ มารับชมขบวน เก้าแปดห้า ครับ ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ป๊าป๊าสตอรี่นะครับ แล้วก็ ช่อง ป๊าป๊ามาแล้วนะครับแล้วก็ช่องก็ป๊าป๊าไง ก็มารับชมขบวนรถนะครับเป็นขบวนเก้าแปดห้าครับ ก็เป็นบรรยากาศที่สถานีนะครับ กับการเข้าเวรของป๊าป๊า ก็ คลิปนี้ก็ขอจบไว้ นะครับแล้วชมคลิปต่อไปขบวนต่อไป
สิบเก้านาฬิกาห้าสิบห้านาทีตาม
สวัสดีครับ
ท้ายบนเรียบร้อยดีครับ